จินตนาการดูสิครับถ้าประเทศมหาอำนาจอย่างจีนส่งอาวุธล็อตใหญ่ให้เพื่อนบ้านก่อนที่สงครามชายแดนจะปะทุขึ้นนี่ไม่ใช่เรื่องในนิยายแต่เป็นข่าวจริงที่กำลังสั่นคลอนความสัมพันธ์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่เดี๋ยวก่อนนี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆมาดูกันว่าข่าวจากสื่อต่างประเทศเปิดเผยอะไรบ้างและทำไมมันถึงน่าสนใจขนาดนี้ สื่อต่างประเทศได้รายงานข่าวใหญ่โตว่าจีนได้ส่งอาวุธจำนวนมากไปยังกัมพูชาก่อนที่ความขัดแย้งชายแดนกับไทยจะลุกลามเป็นสงครามเต็มรูปแบบ และกระทรวงกลาโหมกัมพูชาก็ไม่ได้ปฏิเสธเรื่องนี้อย่างชัดเจน รายงานพิเศษจากหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท นิวยอร์กไทม์ส ดอท คอม สแลช สองศูนย์สองห้า สแลช ศูนย์เก้า สแลช สองเก้า สแลช โว สแลช เอเชีย สแลช ไทยแลนด์ ขีดแคมโบเดีย ขีดไชน่า ขีด เวพอนส์ ดอท เอช ที เอ็ม เอล ได้เปิดเผยข้อมูลสำคัญว่าจีนได้ส่งจรวดและกระสุนปืนใหญ่ไปยังกัมพูชาเพียงไม่กี่สัปดาห์ก่อนที่จีน จะเรียกร้องให้ทั้งกัมพูชาและไทยหยุดยิงในเดือนกรกฎาคมซึ่งเป็นช่วงที่ความตึงเครียดชายแดนกำลังร้อนระอุ ลองนึกภาพเครื่องบินทหารจีนที่ลงจอดในกัมพูชาในเดือนมิถุนายนนั่นคือช่วงเวลาที่ความขัดแย้งชายแดนระหว่างกัมพูชาและไทยยังไม่ปะทุเป็นสงครามเต็มรูปแบบเครื่องบินเหล่านี้คือแบบ วาย ยี่สิบ ซึ่งมักถูกเรียกเล่นๆว่า Chubby Girl เพราะลำตัวเครื่องบินกว้างใหญ่และสามารถบรรทุกสัมภาระหนักได้มากสำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเครื่องบิน วาย ยี่สิบ เป็นเครื่องบินขนส่งทางทหารของจีนที่ออกแบบมาเพื่อลำเลียงสินค้าหนักเช่นอาวุธยุทโธปกรณ์อย่างมีประสิทธิภาพเครื่องบินเหล่านี้ได้บินมาถึงสนามบินสีหนุวิลล์ทางตะวันตกเฉียงใต้ของกัมพูชารวมทอ ทั้งหมด หก เที่ยวบินโดยนำจรวดกระสุนปืนใหญ่และปืนครกมาด้วยตามเอกสารข่าวกรองของไทยที่นิวยอร์กไทม์ได้ตรวจสอบซึ่งเป็นการขนส่งที่ไม่เคยมีใครรายงานมาก่อนเลย เอกสารเหล่านี้ระบุว่าอาวุธจากจีนถูกบรรจุลงในตู้คอนเทนเนอร์ทั้งหมด สี่สิบสอง ตู้และถูกเก็บไว้ที่ฐานทัพเรือเรียมที่อยู่ใกล้เคียงจากนั้นไม่กี่วันต่อมากระสุนที่ผลิตในจีนก็ถูกเคลื่อนย้ายจากฐานทัพไปทางเหนือหลายร้อยไมล์ไปยังชายแดนกัมพูชาที่ติดกับไทยซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีข้อพิพาทกันมานานตามที่เอกสารระบุไว้ เมื่อถูกถามถึงความคิดเห็นเกี่ยวกับรายงานข่าวกรองของไทยเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกัมพูชาไม่ได้ปฏิเสธ รายละเอียดพื้นฐานของการขนส่งอาวุธดังกล่าวเลย Advertisement ทั้งกัมพูชาและไทยต่างก็โทษกันและกันว่าเป็นฝ่ายจุดชนวนสงครามที่ยืดเยื้อยาวนาน ถึง ห้า วันในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมก่อนที่ความขัดแย้งจะเริ่มต้นขึ้นการเคลื่อนย้ายอาวุธไปยังชายแดนจึงเป็นส่วนสำคัญมากในการเสริมกำลังของกัมพูชาเป็นเวลาหลายเดือนที่กัมพูชาได้วางกำลังทหารตามแนวชายแดนใกล้กับปราสาทโบราณที่ทั้งไทยและกัมพูชาอ้างสิทธิ์เป็นของตนกัมพูชาได้สร้างถนนสายใหม่และฐานทัพขึ้นมาใหม่ซึ่งสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดนี้สามารถเห็นได้ชัดเจนในภาพถ่ายดาวเทียม นักวิเคราะห์หลายคนกล่าวว่าการเตรียมการเช่นนี้ทำให้กัมพูชาเข้าสู่การเผชิญหน้ากับไทยด้วยท่าทียั่วยุมากกว่าที่เคยมีมาก่อน แต่ที่น่าสนใจคือทั้งสองฝ่ายต่างก็พึ่งพาอาวุธจากแหล่งเดียวกันนั่นคือจีนซึ่งได้สร้างความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์และเศรษฐกิจที่ใกล้ชิดกับทั้งสองชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รายงานจากผู้ตรวจสอบอิสระส่วนใหญ่สนับสนุนข้อสรุปจากข่าวกรองของไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับแหล่งที่มาของอาวุธบางชนิดที่กัมพูชาใช้ในการสู้รบ ตามการเปิดเผยจากองค์กรสิทธิมนุษยชนอย่าง Fortify Rights ระบุว่าจรวดที่กัมพูชาใช้โจมตีสี่จังหวัดของไทยส่วนใหญ่มาจากจีน เจ้าหน้าที่ไทยกล่าวว่าในวันแรกของการปะทะกัมพูชาได้โจมตีปั๊มน้ำมันโรงพยาบาลและบ้านเรือนของพลเรือน ส่งผลให้มีพลเรือนเสียชีวิตอย่างน้อย สิบสาม ราย นาธานรูเซอร์นักวิเคราะห์จากสถาบันนโยบายเชิงกลยุทธ์ออสเตรเลียกล่าวว่าหลักฐานทั้งหมด ชี้ให้เห็นว่าผู้นำกัมพูชาได้ตัดสินใจร่วมกันในช่วงหลายเดือนและหลายปีก่อนเกิดการปะทะที่ชายแดนเพื่อเปลี่ยนแปลงสถานะเดิมตามแนวชายแดน เจ้าหน้าที่อาวุโสจากกองทัพไทยยืนยันความถูกต้องของเอกสารเหล่านี้ โดยระบุว่าข้อมูลดังกล่าวรวบรวมโดยเครือข่ายข่าวกรองข้ามเหล่าทัพเจ้าหน้าที่อีกสองนายยืนยันว่าเอกสารดังกล่าวได้รับการเผยแพร่ภายในกองทัพทั้งสามรายขอไม่เปิดเผยชื่อเพื่อหารือเกี่ยวกับเอกสารที่อ้างว่าเป็นความลับ ในแถลงการของพลโทรัฐดาราโรจน์รัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชาไม่ได้โต้แย้งรายละเอียดการขนส่งอาวุธจากจีนไปยังกัมพูชาแต่ระบุว่ารายงานข่าวกรองของไทย ทำให้เข้าใจผิดเขากล่าวว่าการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ที่อ้างถึงในเอกสารสอดคล้องโดยตรงกับการซ้อมรบร่วมประจำปีของกัมพูชากับกองทัพจีน แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจพลาดไปการฝึกซ้อมดังกล่าวได้สิ้นสุดลงก่อนหน้านั้นหลายสัปดาห์แล้วคือในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมเลยทีเดียว ขณะที่กระทรวงกลาโหมจีนไม่แสดงความเห็นใดๆในเรื่องนี้ การเตรียมการและการส่งกำลังบำรุงของกัมพูชาอาจทำให้กัมพูชาสามารถยืดเวลาการสู้รบออกไปได้แต่ไทยสามารถยืนยันความได้เปรียบของตนได้อย่างรวดเร็วด้วยคลังอาวุธที่ทันสมัยกว่ามากกองกำลังไทยตอบโต้ด้วยการโจมตีทางอากาศโดยเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ที่ทิ้งระเบิดใส่เป้าหมายในกัมพูชา หลังจากข้อตกลงหยุดยิงในอีกห้าวันต่อมามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สี่สิบ คนรวมถึงพลเรือนทั้งสองฝ่ายและมีผู้พลัดถิ่นอีกหลายแสนคน จีนมีบทบาทสำคัญในการพยายามยุติการหยุดยิงแต่รายงานการจัดส่งอาวุธกลับทำให้ความพยายามของปักกิ่งในการแสดงตนเป็นผู้เจรจาสันติภาพที่เป็นกลางในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีความซับซ้อนขึ้นมากและนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามไปจีนกำลังเล่นบททั้งผู้ขายอาวุธและผู้ไกล่เกลี่ยหรือเปล่ามันน่าสนใจมากเลยครับ แม้ว่างบประมาณทางการทหารของกัมพูชาจะน้อยกว่าไทยเล็กน้อย แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาแต่ละประเทศได้เพิ่มงบประมาณอย่างมาก และหันไปพึ่งการจัดหาอาวุธจากจีนปัจจุบันปักกิ่งนำหน้าสหรัฐ ในฐานะแหล่งผลิตอาวุธใหญ่ที่สุดของไทยซึ่งเป็นพันธมิตรตามสนธิสัญญากับสหรัฐมายาวนาน เจ้าหน้าที่จีนได้ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาในสื่อไทยเกี่ยวกับการขนส่งอาวุธให้กัมพูชาเพื่อต่อต้านไทยปลายเดือนกรกฎาคมหนึ่งวันหลังสู้รบเริ่มขึ้นเจ้าหน้าที่ทหารระดับสูงของจีนได้เข้าพบกับรักษาการผู้ช่วยทูตฝ่ายกลาโหมของไทยในปักกิ่ง เจ้าหน้าที่จีนระบุว่าจีนไม่ได้จัดหายุทโธปกรณ์ใดๆให้แก่กัมพูชานับแต่ความตึงเครียดระหว่างกัมพูชาและไทยเริ่มขึ้น รายงานข่าวกรองทางทหารของไทยพบว่าระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม มิถุนายนจีนได้ส่งกระสุน เจ็ดร้อย นัดสำหรับเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของสหภาพโซเวียตรวมถึงระบบยิงจรวดหลายลำกล้องที่ผลิตในจีนเช่นไท เก้าสิบ บี และ พี เอ ศูนย์สาม นอกจากนี้จีนยังส่งกระสุนปืนใหญ่สำหรับปืนใหญ่อัตราจร เอช หนึ่ง ของจีนและปืนใหญ่สำหรับปืนกลต่อสู้อากาศยานของสหภาพโซเวียตอีกด้วย เอกสารระบุว่าในอีกสองวันต่อมากัมพูชาได้เคลื่อนย้ายกระสุนไปยังสองจังหวัดชายแดนคืออุดรมีชัยและพระวิหาร นักวิเคราะห์กล่าวว่าการส่งมอบชุดใหญ่เช่นนี้จะต้องได้รับการอนุมัติจากผู้นำระดับสูงของจีนเสียก่อน แอนโทนี เดวิส นักวิเคราะห์ของเจนสิ่งพิมพ์ด้านการป้องกันประเทศและความมั่นคงซึ่งประจำอยู่ในกรุงเทพกล่าวว่าการส่งกำลังบำรุงอย่างรวดเร็วในระดับนี้เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่เรื่องปกติ ในช่วงต้นปีที่ผ่านมาดูเหมือนกับว่ากัมพูชาจะพยายามเสริมกำลังนายรูเซอร์นักวิเคราะห์ออสเตรเลียกล่าวว่ากัมพูชาได้สร้างฐานทัพทางตะวันออกของปราสาทพระวิหารทำให้มีมุมมองที่ดีกว่าในการรบข้ามแดนโครงสร้างใหม่นี้อาจใช้เป็นฐานปืนใหญ่ได้นับตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กัมพูชายังได้สร้างถนนและโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆซึ่งเป็นความพยายามร่วมกันในการสร้างกำลังทหารในพื้นที่ชายแดนบางส่วน รูเซอร์เผยว่าการสร้างป้อมปราการนี้เกิดขึ้นในหลายภาคส่วนตามแนวชายแดนซึ่งตัดความเป็นไปได้ที่ผู้บัญชาการคนเดียวอาจต้องการปรับยุทธวิธีนี้แสดงให้เห็นว่ากองทัพกัมพูชามีคำสั่งขยายกำลังพลออกไปอย่างกว้างขวาง ขณะที่ฮังยูลีนักวิจัยจาก Conflict Location Event Data ซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรที่ติดตามความขัดแย้งระดับโลกกล่าวว่าเป็นที่แน่ชัดว่าการเสริมกำลังทางทหารของกัมพูชามีความกระตือรือร้นมากกว่าไทยอย่างมาก หากเทียบกับกัมพูชาส่วนใหญ่ไทยจะเป็นฝ่ายรับและตอบโต้กองทัพบกไทยได้เสริมกำลังฐานทัพที่มีอยู่เดิมสร้างเส้นทางส่งกำลังบำรุงติดตั้งปืนใหญ่และยานเกราะและเพิ่มการเฝ้าระวังเพื่อให้ทันต่อกิจกรรมของกัมพูชา นักวิเคราะห์บางคนเสนอว่าหลังจากได้รับการสนับสนุนจากจีนมาหลายปีฮุนเซนมั่นใจว่ากัมพูชาจะมีสถานะที่แข็งแกร่งกว่าในการปะทะในอดีต รามานยาคอบนักวิจัยด้านนโยบายกลาโหมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แห่งมหาวิทยาลัยแห่งชาติออสเตรเลียเผยว่าระหว่างการปะทะครั้งใหญ่ครั้งล่าสุดกับไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กัมพูชาขาดแคลนอาวุธอย่างรวดเร็วผลัก ให้พนมเปญกระชับความสัมพันธ์ทางทหารกับจีนให้แน่นแฟ้นขึ้น นับแต่นั้นมาจีนกลายเป็นผู้สนับสนุนทางทหารหลักของกัมพูชาทั้งสองชาติจัดซ้อมรบประจำปีร่วมกันอย่างสม่ำเสมอตลอด เก้า ปียกเว้นช่วงโควิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมาจีนให้ความช่วยเหลือกัมพูชามากกว่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนักวิเคราะห์ระบุว่าปัจจุบันอาวุธของจีนเป็นส่วนใหญ่ของคลังอาวุธของกัมพูชา รามานกล่าวว่าพวกเขารู้สึกว่ามีอุปกรณ์ที่ดีกว่าเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั่นคือเหตุผลที่ความขัดแย้งนี้ค่อนข้างรุนแรงเพราะมีการใช้อาวุธหนักแทนการใช้ปืนไรเฟิลและปืนเล็ก ภาพถ่ายสนามรบที่โพสต์ลงในโซเชียลมีเดียแสดงให้เห็นทหารกัมพูชากำลังใช้จรวดปืนใหญ่ฮี สี่สิบ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตรที่ผลิตในจีนซึ่งใช้กับระบบยิงจรวดหลายลำกล้อง ปีเตอร์บุคคาร์ดผู้เชี่ยวชาญด้านความขัดแย้งจาก Fortify Rights กล่าวว่าทุกอย่างที่เห็นในเครื่องยิงจรวดล้วนเป็นจรวดจีนจีนควรพิจารณาสิ่งที่กองทัพกัมพูชาทำในช่วงความขัดแย้งนี้และแสดงความกังวลเกี่ยวกับการใช้อาวุธอย่างไม่เลือกหน้า จีนไม่ได้ทำให้ภาพลักษณ์ดีขึ้นเลยเมื่อจัดหาอาวุธที่ใช้สังหารพลเรือนในประเทศอื่นๆในเอเชีย อ่านข่าวที่เกี่ยวข้อง นักวิเคราะห์ดาวเทียมไล่ไทม์ไลน์ชี้กัมพูชาเริ่มก่อนเสริมกำลังหลายส่วนก่อนปะ